Black Cat Black Cat Black Cat
เมียว
มาอีกแล้วครับ
อ่า มาอีกแล้วครับพี่แดง
อี พี พิเศษที่เราทำเป็นซีรีส์เนาะ
วันนี้ วันนี้เราทำ อี พี ที่สามแล้ว
ใช่ใช่
อืมวันนี้เรายังอยู่ในช่วงแมวซ่าพาซอกแซกครับพี่
ใช่ครับ ก็คือกะทำแบบซีรีส์นี้คือเจ็ดสีมณีเด้งเลย
อ่ะ ไม่ใช่เจ็ดสี
อ่าจัน
มันยังมีสีพิเศษอีกจะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีทองอีก
ใช่ใช่เป็นทั้งหมดสิบสีนะครับติดตามซีรีส์นี้นะตอนนี้ก็คือถึงวันพุธละ
ใช่ ใช่ วันนี้วันพุธต้องเป็นสีเขียว
พี่ไม้
พี่ไหม
นี่ใน
โอ้
Monster Incorporated
Monsters Inc
เออนี่เขาเป็นคู่หูกับเซลลี่
อ๋อเซลเซลลี่อีกตัวก็เป็นตัวตัวใหญ่ๆ
นะ ใช่ที่แบบจำได้ไหมที่แบบเขาไปตามหาเสียงกรี๊ดอะทำให้เด็กๆตกใจแล้วกรี๊ดกรี๊ดเป็นพลังงานอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้เราก็จะมาซอกแซกหาของเล่นวันพุธสีเขียว
ตัวนี้ก็เป็นเขียว อ๋อ ใช่ เราผ่านไปแล้วสองสี
อืม
สีเหลืองและสีชมพูวันนี้เราจะมาสีเขียวกันแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูของเล่นสีเขียวพี่
ใช่ ใช่
เขาบอกว่าสีเขียวเนี่ย มันจะมีความหมายของมันด้วยนะ สีเขียวเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีโปรดของบางคน
อืม
ซึ่งบางเขาบอกว่าคนที่ชอบสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีไหวพริบความหมั่นเพียรนะครับพี่แล้วจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเขาบอกว่าสีประจำวันพุธเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วสีเขียวเนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองและสะท้อนถึงพลังอันมีชีวิตชีวาของชีวิตด้วย
อืม ขยัน อืม อืมพี่อะสีเขียวพี่เกิดวันพุธ
โอ้เขาบอกว่าสีเขียวเนี่ย นะครับพี่ยังยกตัวอย่างได้อีกนะ สีเขียวเนี่ยบางคนเนี่ยทำงานเหนื่อยๆสายตาเดินทางไกลๆเวียนหัวเนี่ยสามารถมองไปไกลๆและมองสีเขียวๆเนี่ยทำให้สายตาเราผ่อนคลายให้ชีวิตเราแบบ มันเหมือนเพิ่มพลังอ่ะพี่แล้วก็พาสู่ชีวิตอมตะชาวเน็ตเขาบอกว่างี้
ใช่ ต้องต้องต้องเข้าป่ามาเนี่ย
ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้พี่สีเขียวมีพลัง
ครับ
พลังสูงสุดนะถ้าคู่กับวันพุธ
โอ
อ๋อ้ ถ้าเกิดคนวันพุธชอบสีเขียวด้วยเนี่ยพลังนี่แบบ
ย นี่
สุดๆครับ
พี่มีอีกพี่มีอีกอันหนึ่งนะเป็นจิตวิทยาเรื่องสีนะก็คือคนชอบสีเขียวบอกว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีไหวพริบขยันหมั่นเพียรเด็ดเดี่ยวอ่า
ครับผม อืมอืม อืม
และความที่เป็นคนเด็ดเดี่ยวที่ยังทำให้กลุ่มนี้เป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำ
อ
รักอิสืระเป็นชีวิตจิตใจ
ม อืมดีเลยครั้บ
โอ ยรักอิสระ
ต้องต้องเป็นคนรวยด้วยเหรอพี่
ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้สิไม่รู้สิ
<laughs> นะครับแล้วก็โอ้แถมเรื่องเพื่อนก็ถึงไหนถึงกันนะเพื่อนเยอะแล้วก็เป็นคนที่กินเก่งด้วยเออว่ะ
อืม อ้าวอย่างนี้อย่างนี้แสดงว่าคนมาเกิดวันพุธเนี่ยจะต้องเป็นคนอ้วน
อื ม เลือกกิน
ช่วงช่วงช่วงนี้กินน้อยหน่อย
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะครับ
ครับ
เชื่อว่าเป็นคนที่มีความสมดุลนะสรุปก็คือว่า
โอ้
สีเขียวนี้ ของเล่นที่เป็นสีเขียวอะนะ
ผมเห็นเยอะนะ
ในมิวเซียมก็มีเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องเอาแบบเอามาให้ใช่
เดี๋ยวไปซอกแซกหาของเล่นสีเขียวแล้วก็มาดูว่าที่เราอ่านให้เพื่อนๆฟังเนี่ย
มันจะตรงกันไหมใช่ไหมพี่เอา
มันตรงไหมนะ แต่สีเขียวนี่พลาดไม่ได้นะเดี๋ยวบอยขึ้นไปชั้นสองบอยต้องไปเอา The Hulk มาเลย
The Hulk เหรอพี่แต่ตัวใหญ่ไงยกไหวมาได้เลยเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเดี๋ยวเราแบ่งกันไปเดี๋ยวพี่ไปหาของพี่ไปเลย
The Hulk เขียวยักษ์เขียวไงยักษ์เขียวไง พร้อมยัง พร้อมซอกแซกยัง
ใช่เดี๋ยวเราไปซอกแซกกันครับบายเมียว
ไปซอกแซกก่อนไปแล้วครับ Black Cat Black Cat Batcat
มาแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้ไปเดินอยู่เกือบสองชั่วโมงครับพี่ของนี่มันเยอะมาก
จริงเหรอ เห็นไหมสีเขียวเยอะไหม
จริง สีเขียวเยอะเหมือนกันแต่ว่าเลือกเลือกเลือกมาเฉพาะตัวที่คิดว่าเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วจะรู้จักกันดีกว่าอ่า
ไปดูของเล่นสีเขียวกัน
อ้างวู้
อ่ะนำเหนือเลย
อ่ะ กบ
กรบเคโลเหรอ
เขา ไม่ใช่พี่ชื่อของเขาคือเคอร์มิท
คือมิดในเซซามิสตรีทตัวนี้ก็ดังดัง
ตัวนี้ดังใช่ไหมพี่
เด็กๆรู้จักกันทั่วโลกเลยนะ
โอ
นี้่หวัสดีครับหวัสดีครับผมชื่อเฮอร์มิทครับอยู่ในเซซามิสตรีทครับอ่าดูของพี่บ้าง
เคอร์มิทนะครับอ่าเคอร์มิทนะครับของพี่มีอะไรมา
ของพี่เริ่มต้นจากนี้ก่อนเลยเพราะพี่สายดีซี
อ๋อสายดีซีตั่วนี้ตัวอะไรพี่
นี พี่แหวนเขียว
พี่แหวนเขียว
กรีนแลนเทิร์น
อ๋อนี่นี่กำลังจะเข้า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังจะเข้าป่านะ
นี่
ก็ถือตะเกียงด้วย
ตะเกียงด้วยก็
ใช่เหรอ
นี่ครับเขาเป็นคนมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีไหวพริบนะนี่พี่แหวนเขียวเนี่ย
มุ่งมั่นสีเขียวเขียวอ่ะอ่ะอย่างนี้ต้องเจอกันนี่ผมพี่นี่เลยครับอเมซอน
กิ้งก่า วีอะไรด้วยเนี่ย
วีมันมัน วี สิบหกป่ะพี่
วีหกเอ
โอ้โหห่างไปสิบวี
อนี่ นี่จากแม่ลุ่มน้ำอเมซอนที่
อ๋อ
ฮะทวีปอเมริกาใต้เอาของพี่
อ่ะ ของพี่มีอะไรอีกดีกว่านี
แนว่ นี่คือตัวมนุษย์ต่างดาวที่พี่เลือกมาจากอะไรคือตัวสีเขียวตัวสีเขียวนะ
มันอยู่ในอาราเล่อะฮะอ๋อ
เฮ้ยแบบเขาเรียกว่าโคตรเด็ดเดี่ยวเลยเออมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะกลับดาวไง
อ่ะ แต่ว่าเรามาให้ดูสองตัว แต่ก็กลับไม่ได้
กลับไม่ได้โอ้ทุกตอนที่แบบว่า
อืมก็ยังกลับไม่ได้
เหมือนจะกลับได้แต่กลับไม่ได้สักตอน
อุ้ยอาราเล่นี่เป็นตัวละครตัวละครที่เยอะมากเลยนะ
อันนี้ อันนี้เหมือนตูดเลยอะเด็ดเดียวเด็ดเดียวเด็ดเดียวนะครับมีความมุ่งมั่นเนี่ยกล้าพูดกล้า
อ๋อ อ๋อแต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ใช่ตัวร้ายเนาะเขาเป็นตัวดีอ่า
ไม่ใช่ตัวลายตัวน่ารักนะพี่ชอบเลยนะเนี่ย ครับผม
ตัวต่อไปครับพี่
อืม
นี่เลย
โอ้ย
พี่รู้จักไหมมีทุกสี
เอ็ม แอนด์เอ็ม
อ่า
อืมใช่ครับ
ก็คือสร้างสร้างความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆอะไรพี่ทำอะไร
ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรอ๋อ
อันนี้เอาไว้ใส่นี่ไงเอาไว้ใส่
ใส่ใส่ใส่
ของของของกิน
ใส่แล้วก็กดนี่มันก็จะมี
มันก็จะออกมาใช่
ออกมาตรงนี้มีเม็ดออกมาตรงนี้อ่าหามาได้ดีหามาได้ดี
ถูกนะอ่าสวยไหมพี่
เรนเจอร์
ไอ้ย่าอันนี้โกเรนเจอร์
นี่เซนไตขบวนการที่หนึ่งเลยตัวสีเขียว
ยุคแรกเลยใช่ไหมพี่ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวสุดท้ายเปล่าพี่สีเขียว
น้องรักนี่ไงมีเบอร์ห้าอยู่ในหัวเนี่ย
อ๋อทั้งหมดก็มีห้าสีนะในขบวนการเนาะ
เออนี่ฮะ ใช่นี่สีเขียวมีไหวพริบอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าสีเขียวนะ
อ่าตัวนี้ก็ยังเป็นเป็นที่ character ชัดเจนนะนี่พี่ของพี่ของผมตัวนี้มีตัวนี้นี่ตัวนี้ต้องรู้จักกันดี
อ่า
ต้องเรียกก่อนว่าเป็นขบวนการเต่านินจาครับเต่านี่สีเขียวอยู่แล้ว
เต่านินจา ชื่ออะไร
ตัวนี้ก็ชื่อราฟาเอล
เอาราฟาเอล
อ่า แต่ที่ไม่ดูคือเต่านินจาเป็นสีเขียวขบวนการเต่านินจาเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่สีสี่ตัว อ่าก็จะมีสีแดงสีฟ้าสีส้ม
เออ แล้วก็สีม่วงเขาจะเป็นดูจากผ้านี่แหละ
ที่เป็นผ้าคาดแล้วก็สีม่วง ตัวเนี้ยจะชื่อราฟาเอล
จิตใจดีมีความมุ่งมั่นนะครับ
ถึงเขาจะอยู่ในท่อนะแต่เขาก็ออกมาช่วย
เออใช่ เอ้าทุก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  อี พี เราก็จะมีตัวตัวขิงนะครับนี
อ่าอันนี้คือตัวขิงเลยเหรอพี่
่ ใช่
อืม
บาบ้าเฟรสนะครับเป็นนักล่าล็อกนี่นี่
เอ อ
ดวงเนี่ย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 ตรงนี้ฮะอาวุธอาวุธตรงนี้
เออนี่ครับ
ดูนะอ่ะพร้อมยังหนึ่งสองสามยิง
ไม่ออก
ยิง
พี่ครับ
นี่
มันเขียวใช่ไหมครับพี่ตัวนี้
เขียวครับเขียวเขียวเขียว
อ๋อมีเขียวเขียวนี่
นะครับตัวนี้ก็โอ้โหไม่ธรรมดา
ตัวนี้ได้มาใหม่ด้วยนี่ได้ข่าวโอ
ได้มาใหม่ นี่ขิง้ขิงขิงขิงหมุนให้ดูหมุนให้ดูหมุนให้ดู
หมุนได้นี้พี่
อ่ามา ตัวไหน
นี่พระเอกของเรา
โอ้
The Hulk
I'm always angry.
The Hulk ยักษ์เขียวครับ
เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอีกแล้ว
มุ่งมั่นมากแล้วก็ดูร่างกายนี่น่ากลัวนะแต่เขาเป็นเขาเป็น ฮีโร่ที่จิตใจดีมากถ้าพี่ทำงานเครียดๆอ่ะพี่ก็เดินออกมาที่ตู้มาเวลพี่ได้เลยพี่มายืนจ้องมัน
ใช่แล้วก็มาจ้องหน้าเดี๋ยวฮัก
จ้องว่าหากมันจะได้สบายตาตา
แล้วจิตก็ก็สบายใจ
ถ้าถ้าไม่สบายใจก็จิตตกไปเลยพี่ อ่านี่สีเขียวของเราเฮ้ย
ว่า นี
ตัวนี้นี่มันเทเลทับบี้นี่พี่
่ ครับพี่ตัวนี้ชื่อ
ดิปซี่
ดิปซีนะครับเห็นบอกว่าตัวนี้เป็น
อ่า
character เป็นตัวแทนของทวีปแอฟริกา
อ๋อหน้าเขาจะคล้ำๆดำๆแล้วก็เขียวๆนะ
พอสังเกตดูหน้าเขาจะแบบออก คล้ำๆหน่อยนะครับ เอ
โอ
อนี่น่ารักอันนี้เป็นของเล่นบางส่วนที่เป็นสีเขียวในพิพิธภัณฑ์
้ กัน
Black Cat Museum นะเอา
ใช่ ใช่ครับยังมีสีเขียวอีกเยอะแยะมากมาย
เยอะเลยเอามาดูของจริงดูยังไงอ่ะแบทบอย
นะครับ ดูของจริงนะครับ มาดูที่ Batcat Museum and Toy นะครับซอยรามคำแหงสิบสี่ครับพี่
อืม
ถ้าเกิดเพื่อนๆมาไม่ถูกก็ search ที่
ครับ เข้าไปในเพจได้ไปในเพจได้เออตอนนี้นะครับเราก็ทำช่องมาใน
Google ได้ ใช่
อี พี ที่สามนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมีคลิปประมาณสิบกว่าคลิปมานะ
ใช่
เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเห็นคลิปนี้ก็ฝากแชร์ไปที่เฟซของตัวเองนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเพราะว่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะฮะตอนนี้เพิ่งสามวันเองยังเหลืออีกตั้งโอ้โหอีกเจ็ดสี
ใช่ กดติดตามด้วยเอ อ ใช่ใช่ อีกเจ็ดสีเดี๋ยวเราจะทำค่อยๆเอาจิตวิทยาสีเนาะเอามาให้เพื่อนๆดูเพิ่มเติมมากขึ้นจากวันนี้วันนี้วันพุธละเดี๋ยวจะมีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เออ ครับ ใช่ใช่ ครับ อืม
แล้วก็แถมสีขาวสีดำ
สีทอง
สีทองตอนนี้กำลังขึ้น
ครับโอเค
นะมันจะเจ็บปวดนิดนึง
อย่างนั้นโอเคเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับกับวันพฤหัสบดีสีส้ม
ได้ครับ วันนี้วันพุธวันพุธเรา จากลากันไปก่อน
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเจออีกที่สีส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปนั่งจ้องหน้าฮักนะให้นาน
นะ พี่จะได้ไม่เครียดไงจะได้ไม่เครียดนะอ่า
ๆเจอกันนะครับ
เราเจอกันนะครับบ๊ายบายเมียว
Black Cat Black Cat Black Cat.